Hello EnglishWithChanthy today นะคะ วันนี้เจนจะมาสอน I'm not กับ I don't นะคะ ว่ามันต่างกันยังไง ทั้งคู่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ แปลว่าฉันไม่จุดจุดจุดก่อนที่จะไปฟังกดติดตามช่อง YouTube ให้ในเด้อขอบพระคุณค่ะ I'm not มันคืออะไร มันคือ verb to be นะคะ ดังนั้น verb to be บวกอะไรได้บ้างอะบวก adjective บวกคำนาม บวก preposition บวกกริยาเติม ing หรือว่าบวกกริยาช่องสามก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างประโยคนะ I'm not hungry. I'm not hungry. ฉันไม่หิวนะคะ หรือว่ายังไม่หิวก็ได้ หรือว่า I'm not fat. I'm not fat. ฉันไม่ได้อ้วนนะคะ อ่ะ บวกคำนาม I'm not a teacher. I'm not a teacher. ฉันไม่ใช่คุณครู หรือ I'm not a manager. I'm not a manager. ฉันไม่ใช่ผู้จัดการนะคะ บวก preposition I'm not at work. I'm not at work. ฉันไม่ได้อยู่ที่ทำงานนะคะ หรือว่า I'm not on the second floor. I'm not on the second floor. ฉันไม่ได้อยู่ชั้นสองนะคะ ก็ได้ อ่ะ บวก verb เติม ing I'm not driving. I'm not driving. ฉันไม่ได้กำลังขับรถอยู่นะคะ ก็ได้ หรือว่า I'm not working today. I'm not working today. วันนี้ฉันไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ได้กำลังทำงานนะวันนี้นะ โอเคไหมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นบวกกริยาช่องสามมันจะเป็นประธานถูกกระทำนะคะ อย่างเช่น I'm not fired. I'm not fired. ฉันไม่ได้โดน ไม่ได้ถูกไล่ออกนะ หรือว่า I'm not taken. I'm not taken คืออะไร ยังไม่ได้ถูกเป็นเจ้าขาเจ้าของ หรือสั้นๆว่ายังไม่มีใครเอานะคะ หรือสั้นๆไปกว่านั้นคือยังไม่มีแฟนนะคะ พอเข้าใจไหม I'm not นะคะ ฉันไม่บวก adjective บวกนาม บวก preposition บวกกริยาเติม ing บวกกริยาช่องสามนะคะ โอเคไหม หวังว่าจะเข้าใจกันนะ อ่ะ เราไปกันต่อนะคะ ส่วน I don't มันเป็นปฏิเสธของ verb to do ใช่ไหม verb to do บวกอะไรคะ บวกกริยาช่องที่ 1 เราก็บวกกริยาช่องที่ 1 ไปเลยนะคะ เช่น I don't understand. I don't understand. ฉันไม่เข้าใจ I don't know. I don't know. ฉันไม่รู้ I don't care at all. I don't care at all. ฉันไม่แคร์เลยสักนิดนะคะ หรือ I don't want it. I don't want it. ฉันไม่อยากได้หรือว่าไม่ต้องการก็ได้ I don't like it. I don't like it. ฉันไม่ชอบนะคะก็ได้ หรือ I don't love him. I don't love him. ฉันไม่ได้รักเขานะคะ I don't believe her. I don't believe her. ฉันไม่เชื่อเธอหรอกนะคะ ก็ได้ เนื่องจาก verb to do เนี่ยค่ะ มันเป็นพูดถึงกิจวัตรหรือว่าสิ่งที่ทำเป็นประจำได้ด้วยนะคะ เราสามารถพูดได้ว่าโดยปกติแล้วเราไม่ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นได้ เช่น I don't do like that. I don't do like that. ปกติแล้วฉันไม่ทำแบบนั้นนะคะ ก็ได้หรือ I don't smoke. I don't smoke. ปกติแล้วฉันไม่สูบบุหรี่นะคะ ไม่ได้แปลว่าตอนนี้สูบนะ ก็คือในชีวิตประจำวันนะคะ ในกิจวัตรประจำวันฉันไม่ได้สูบบุหรี่ ก็คือไม่สูบบุหรี่เข้าใจไหมนะคะหรือ I don't eat meat. I don't eat meat. ในชีวิตประจำวันฉันไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าปกติแล้วไม่ได้กินเนื้อสัตว์กินแต่ผัก อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้นะ หวังว่าจะเข้าใจกันนะ เราได้คำศัพท์ใหม่ๆ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อบ๊ายบายว้า